ครับสวัสดีพี่น้อง ชาว ยูทูบ ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่ครับชาติชายพาลุยเช่นเคยครับ นะทีมงานพอผสมทรัพย์ ของป๋าเบิ่มเรานะครับผม เอาขี้เลนออกก่อนครับผมนะหาพานนี่เจ๋จะเอาขี้เลนมาถมบ่อนี่ บ่อนี่ก็จะปั๊มเป็นที่จอดรถนะครับผม นะ อันนั้นบ่อตกปลาที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับปล่อยปลาเนาะ เดี๋ยวรอรอรอเปิดบ่อครับผม ทำที่จอดรถ ทำที่นี่จะทำที่เป็นที่จอดรถนะ เราจะเปิดบ่อใหม่ครับผมนี่ อันนี้บ่อพักปลาครับ อันนี้ลูกพิพันธ์เรากำลังทอยขี้เลนมาครับผม เอาขี้เลน เอาขี้เลนมาถมซ่าลุงนี่ครับผม ตรงนี้จะทำให้ที่จอดรถครับผม จากจากซ่าตรงนี้เนาะ เวลาพี่น้องพี่น้องมาตกปลาก็จะได้จอดจอดรถกันสะดวกเนาะ
อ่าโยแมคโครทอยขี้เลนนะครับอ่ะ โอ้ย
ครับผม พี่พันเรากำลังลงมือเอาขี้เลนไปก่อนครับผม เอาขี้เลนออกก่อนแล้วจะตักดินครับ นะ จะเอาดินคูซ่านี่ไปถมที่เขาเนาะครับ เราก็จะลงขยายบ่อ บ่อสองบ่อเลยครับผม จะทำเป็นบ่อปลามาแล้วครับผมตรงนี้เนาะ เอาขี้เลน อันนี้มีเป็นเซเวอร์เป็นอะไรครับผมพี่น้อง ขี้เลนเนาะ ขยะ หน้าพันนี่แกจะเอาไปถมที่แกเนาะ เพราะว่าไปที่ให้ลูกค้าเขาคงไม่เอานะครับผม มันมีเศษใหม่อะไรปนด้วยเนาะ เดี๋ยว เอาขี้เลนเซ็ตก่อนจะวิ่งคลิปต่อครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายดูตอน เอารถดำ มาใส่ดินนะครับผมโอเคครับ ครับพี่น้อง ลงมือแล้วครับผม นะ ตักดินแล้วครับหลังจากเอาขี้เลนลงมาเรียบร้อยเนาะ ลงมือแล้วครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะชาว ยูทูบ ทุกท่านครับผม ที่ติดตามช่องชาติชายพาลุยนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ขอขอบคุณครับผมที่เป็นกำลังใจเนาะติดตามกันมาตลอด เอฟ ซี พี่น้อง ชาว YouTube นะครับผม วันนี้อยู่กับบ่อหน้าพาณิชย์ครับผม ปรับปรุงบ่อครับผมทำบ่อเพิ่มเนาะ ครับหลังจากที่ รีวิวไอ้บ่อตกปลาแก่ที่ว่าจกเรียบร้อยแล้วอันนั้นจะเปิดวันที่สิบห้าครับผม สิบห้ามกรานะ ทำปีใหม่ครับผมเปิดแน่นอนครับ เบอร์โทรหน้าแกทิ้งไว้ให้แล้วติดต่อสอบถามแกได้ครับผม เสียโชว์ครับเสียโชว์ สองร้อยสิบครับผม สองร้อยสิบ ครับ โอ้คุณเชื่อเราเนาะ อ๋อ ที่ใช้คุณเจเนาะ ตรงนี้แล้วครับผม ทีมงานพอผสมทรัพย์ป๋าเบิ่มเราเนาะ ครับ แดดออกผมลงมือแล้วครับ มีสีคันครับผมวันนี้ ร้อยสิบห้าครับผม ผม อันที่สามครับ เนาะ อยู่กับลูกพิพันธ์เราเหมือนเดิมครับผมแต่วันนี้ เลิกงานกันสายหน่อยครับเพราะว่า ลูกพิพันธ์ก็กำลังตักขี้เลนเนาะ เอาขี้เลนออกก่อนครับผม ตักขี้เลนเรียบร้อยแล้วก็ เอาหนาดินไปให้ลูกค้าเนาะ ครับ สิบครับพี่น้อง เข้ามาเร็วครับผม อยู่ทีมงานเดียวกันครับผมหาเบิ่มเราเนาะ สองร้อยสิบฮีโน่ครับเข้ามาเร็วครับผม ลื่นพี่น้อง ลื่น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 หนาดินครับผม เนาะลื่นกี่คน เดี๋ยวครับ